จากเมืองกรุงมุ่งเชียงใหม่โดยทางรถไฟ ไม่รอรีกับท่านเจ้าคุณพระอุบาลีนานนานสักทีจะได้นั่งรถไฟ พอรถถึงอุตรดิตถ์ก็เข้าสมาธิจิต นั้นทันใด โดยตั้งจิต ไว้ก่อนภายในว่าถึงเมืองเชียงใหม่ ค่อยถอนออกมา จากนั้นก็นิ่ง จนสนิทสรรพสิ่งทุกชนิด ไม่มีมาปรากฏรบกวน ในราสิ่งต่างๆนานา หายดับไป จนกระทั่ง ถึงกำหนด ขบวนรถ จะถึงจุดหมายจิตถอนพลัน ในทันใดถึงเมืองเชียงใหม่ ดังใจปอง พอรถจอดยังสถานีผู้คนมากมีต่างก็หันมองทั้งเจ้าหน้าที่ รถไฟ ยิ้มแย้มแจ่มใส มาช่วยคนของด้วยความเลื่อมใส จึงได้รับรองบังถามไทยทำนองท่านอยู่วัดใด ท่านเดินทางมาถึงนี่แล้วต่อจากนี้จะไปไหน ท่านตอบเขาว่าเป็นพระป่าพงไพรวัดวาอาศัยไม่ค่อยแน่นอนที่เดินทางมาแดนอันแสนไกล ก็หวังพงไพรได้จาริกจรเสาะหาวิเวกในพงดงดอนเขาทำซับซ้อนในถิ่นทั้งปวงเสร็จแล้วเจ้าคุณพระอุบาลีพาท่านพักที่วัดเจดีย์หลวงสะดวกสบายทั้งกายทั้งสวงในสิ่งทั้งปวง ความเป็นไป สาธุชนจิตแสนอุ่นรู้ว่าท่านเจ้าคุณมาแต่แดนไกล จึงพากันมาไหว้กราบหวังสดับรับธรรมนำใส่ใจ ท่านเจ้าคุณถือโอกาสนั้นนิมนต์พระอาจารย์มั่น นั้นเร็วไว ให้ขึ้นแสดงธรรมทันใด ท่านก็ขึ้นบรรยายในทันที แสดงธรรมอย่างเข้มข้นทั้งเบื้องต้นเบื้องกลางปลายทางก็ดี ให้ตราตรึงซึ้ง มุราอนุปุพพิกถานั้นตามวาที ไพเราะสนอจับใจยิ่งโยมทั้งฝ่ายชายหญิงนิ่งฟังวาที พอจบลงแล้วในทันที ทุกคนต่างก็มีความซึ้งใจ ไม่อยากให้ทำนั้นที่รับฟังกันนั้นจบลงง่ายๆยิ่งฟังไปยิ่งซึ้งประทับตราตรึงเหมือนหมดความมองไม่พอเทศจบแล้วต่างเสียดายอยากฟังธรรมที่ท่านบรรยายนั้นอีกต่อไป ด้วยศรัทธา เมื่อพระอาจารย์มั่นเทศจบลงแล้ว ท่านก็ลงมากราบพระเถระ แล้วปลีกตัวไปพักผ่อนตามอัธยาศัยท่านเจ้าคุณอุบาลีได้กล่าวชมเชยธรรมเทศนาของท่านในท่ามกลางบริษัทว่า
ท่านมั่นแสดงธรรมไพเราะมากหาผู้เสมอเหมือนได้ยาก และแสดงธรรมเป็นมุตโตไทยคือแดนแห่งความหลุดพ้นที่ผู้ฟังไม่มีที่น่าเคลือบแคลงสงสัย นับว่าท่านแสดงได้อย่างละเอียดละออดีมากฟังแล้วทำให้ได้ข้อคิดและเพลิดเพลินไปตามไม่มีเวลาอิ่มพอและเบื่อง่ายเลย ท่านเทศมีบทหนักบทเบาและเน้นหนักลงไปเป็นตอนๆพร้อมทั้งการคลี่คลายความสลับซับซ้อนแห่งเนื้อธรรมที่ลึกลับซึ่งพวกเราไม่อาจแสดงออกมาอย่างเปิดเผยได้ แต่ท่านสามารถแยกแยะธรรมนั้นๆออกมาชี้แจงให้เราฟังได้อย่างถึงใจโดยไม่มีปัญหาอะไรเลย พระอย่างท่านมั่นเป็นพระที่หาได้ยากยิ่ง ท่านเป็นพระปฏิบัติจริงและรู้ธรรมตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้จริงๆอาตมาแม้จะเป็นผู้ใหญ่กว่าท่านแต่ก็เคารพเลื่อมใสธรรมของท่านอยู่ภายใน เท่าที่ได้สนทนาธรรมกับท่านแล้วรู้สึกได้ข้อคิดอย่างน่าอัศจรรย์ซึ่งใครๆก็ไม่อาจพูดได้อย่างท่าน อาตมาเองเชื่อว่าท่านเป็นผู้ตั้งอยู่ในอริยธรรมขั้นสามอย่างเต็มภูมิ แม้ท่านจะไม่บอกภูมิที่บรรลุว่าภูมินั้นๆแต่ก็ทราบได้อย่างไม่มีข้อสงสัยท่านเองยิ่งมีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่ออาตมามากจนละอายท่านในบางคราวท่านไม่เคยแสดงอากัปกิริยากระด้างวางตัวเย่อหยิ่งแต่อย่างใดให้เห็นเลย นอกจากวางตัวแบบผ้าขี้ริ้วซึ่งเห็นแล้วอดเลื่อมใสยังจับใจไม่ได้ทุกๆครั้งไปเท่านั้น
ท่านพระอาจารย์มั่นพักอยู่วัดเจดีย์หลวงพอสมควรแล้วก็กราบลาท่านเจ้าคุณอุบาลี เพื่อออกแสวงหาที่วิเวกตามอำเภอต่างๆที่มีป่ามีเขามากในเขตจังหวัดเชียงใหม่โดยท่านธุดงค์ไปของท่านเพียงองค์เดียว